สวัสดีค่ะ ผู้ปรารถนาความสุขทุกท่าน วันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายบุญกับรายการ ยายบุญมาพาพบสุข มาพบกับทุกท่านในตอนที่หนึ่งนะคะ ชื่อตอนว่าความสุขอยู่ที่ไหน และก่อนที่จะบอกว่าความสุขอยู่ที่ไหน ยายจะพาไปดูผลไม้พื้นบ้านนะคะ นี่คือมะแฟนนะคะ มะแฟนเป็นผลไม้หายาก ใบอ่อนของมะแฟนรับประทานเป็นผักได้นะคะ มีรสฝาดอมเปรี้ยว มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ นี่คือผลผลมะแฟนนะคะ เวลาสุกมะแฟนจะมีรสเปรี้ยวอมหวาน จะมีสีแดงถึงสีน้ำตาลนะคะ ย้อนกลับมาหาคำถามที่ว่าความสุขอยู่ที่ไหน หลายคนอาจจะมีคำตอบสำหรับตัวเอง หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามนะคะว่าความสุขของฉันอยู่ที่ไหน ยายเองเคยตามหาความสุขมาเกือบทั้งชีวิต วันนี้ยายได้คำตอบแล้วว่า เราไม่ต้องไปตามหาความสุขที่ไหนเลย เพราะความสุขมีอยู่ในการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติของแต่ละคน และไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ความสุขมีในการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติ และไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ คนที่รู้ว่าความสุขอยู่ที่ไหน จึงจะมองเห็นความสุข ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขนะคะ ไม่ต้องตามหาความสุข ไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองมีความสุข เพราะความสุขมีอยู่ในการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นการทำให้มีความสุข จึงไม่สำคัญเท่าการทำให้ไม่มีความทุกข์นะคะ เนื่องจากคนเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว เป็นชุมชน ประเทศชาติและโลก การดำเนินชีวิตแต่ละคน ย่อมส่งผลถึงคนอื่นด้วย เช่น ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งยิงปืนในตลาด อะไรจะเกิดขึ้นคะ การกระทำของเขา การดำเนินชีวิตของเขาที่ไม่ปกติ ย่อมส่งผลต่อคนคนอื่นนะคะ ฉะนั้น การที่เราจะมีความสุขได้ การที่เราจะมีความสุขที่ยั่งยืนได้ การดำเนินชีวิตนั้น ต้องไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งปัจจุบันและอนาคตนะคะ ความสุขเป็นความรู้สึก ต้องมองด้วยใจจึงจะเห็นความสุขนะคะ อดีตผ่านไปแล้วผ่านไป เราจะเริ่มต้นใหม่ในทุกเวลาที่เปี่ยมสุขนะคะ ก่อนจากกัน ยายขอทบทวนนิดนึงเกี่ยวกับความสุขนะคะ ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขมีอยู่ในการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติ และไม่มีปัญหาเกิดขึ้น คนที่รู้ว่าความสุขอยู่ที่ไหน จะมองเห็นความสุข ไม่ตามหาความสุข ไม่พยายามทำให้มีความสุข เพราะความสุขมีแล้ว การทำให้มีความสุข ไม่สำคัญเท่าการทำให้ไม่มีทุกข์ การที่จะมีความสุขยั่งยืนได้ การดำเนินชีวิตนั้น ต้องไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งปัจจุบันและอนาคต ทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ จงดำเนินชีวิตไปในทุกวันอย่างมีความสุขนะคะ ตราบที่เรายังมีลมหายใจ ขอให้ทุกท่านที่ปรารถนาความสุข จงมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ